อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
5 เหตุผลทำไมฮอยลุนค่าตัวแพง แฟนปีศาจแดงต้องเข้าใจ 1. เป็นตำแหน่งที่ต้องการ ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นตำแหน่งที่ทีมขาดหายไปนาน เมื่ออองโตนี่มาซยาวสภาพร่างกายไม่พร้อม การที่จะฝากความหวังเรื่องยิงประตูให้กับมาคาแรชฟอร์ดก็ดูจะเสี่ยงเกินไป ดังนั้นการซื้อศูนย์หน้าในแบบฉบับที่เทนฮากต้องการจึงสำคัญมาก เมื่อเป้าหมายหลักทั้งแฮร์รี่เคนและวิกเตอร์โอซิเมน มีค่าตัวอยู่ในระดับที่สูงกว่า100 ล้านปอนด์ ตัวเลือกรองอย่างลาโซซอยลุนจึงเป็นนักเตะคนที่ใช่ในราคาจับต้องได้ แม้จะมีอีกหลายคนที่ราคาถูกกว่านี้ มันก็ไร้ค่าถ้าไม่เข้ากับระบบการเล่นของทีม 2. เราอยากได้แต่เขาไม่อยากขาย อตาลันตาเพิ่งจะคว้าลาสมุสซอยลุนมาจากสโมสรสโตมกราร์เมื่อฤดูกาลที่แล้วนี่เอง ถึงแม้จะเสียไปไม่สูงนัก แต่ด้วยศักยภาพของเจ้าตัวที่แสดงออกมาไม่ธรรมดา ช่วงแรกต้องใช้เวลาในการปรับตัวสักนิดหน่อย จากนั้นก็กลายเป็นตัวหลักของทีมมาโดยตลอด จำนวนประตูที่ยิงได้อาจดูไม่มาก แต่ก็เป็นนักเตะที่มีส่วนสำคัญกับทีมไม่น้อยเหมือนกัน อตาลันตาจึงไม่ต้องการจะปล่อยตัวออกไปในตอนนี้ การเก็บไว้กับทีมย่อมมีประโยชน์มากกว่า ดังนั้นการที่แมนยูจะคว้าตัวมาได้ จึงจะต้องยอมจ่ายในราคาที่ปฏิเสธไม่ได้เช่นกัน 3. มีโอกาสพัฒนาสูง อย่าลืมว่าฮอยลุนเพิ่งจะมีอายุ 20 การย้ายมายังศึกเกาโชเซลาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว นับว่าเป็นการเล่นในลีกใหญ่ครั้งแรก ผลงานในอิตาลี 34 นัด 10 ประตู 2 แอสซิสต์ ไม่แปลกใจที่จะรับการจับตามองจากทีมใหญ่หลายทีม จัดว่าเป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งระดับท็อป สไตล์การเล่นน่าสนใจ เหมาะกับฟุตบอลสมัยใหม่ รูปร่างสูงใหญ่พักบอลได้ มีความเร็วไปกับบอลได้ดี หาที่ว่างได้เก่ง สร้างจังหวะได้ด้วยตัวเอง มีเพียงจังหวะจบสกอร์ที่ต้องเพิ่มความเด็ดขาดให้มากกว่านี้ รวมๆแล้วเชื่อว่ามีโอกาสพัฒนาฝีเท้าเป็นสุดยอดกองหน้าในอนาคตได้อย่างแน่นอน 4. ค่าตัวแพง ค่าแรงถูก ปฏิเสธไม่ได้ว่าค่าตัวระดับ 80 ล้านยูโรนั้น แพงมากสำหรับนักเตะอายุ 20 ซึ่งทั้งหมดถือเป็นเรื่องที่ทั้งสองสโมสรตกลงกันเอง ส่วนตัวของฮอยลุนก็แสดงออกชัดเจนว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้แมนยู และต้องการย้ายมาสวมเสื้อปีศาจแดงทีมเดียวเท่านั้น แม้ว่าจะมีสโมสรอื่นที่อยากได้ตัวไปร่วมทีม พร้อมข้อเสนองามก็ตาม ทำให้การพูดคุยสัญญาส่วนตัวกับแมนยูนั้นสะดวกยิ่งขึ้น คาดว่าเจ้าตัวจะรับค่าเหนื่อยไม่เกิน 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ก็มีโบนัสต่างๆตามผลงานเพิ่มเติม ซึ่งหากถูกนำมาเปรียบเทียบกับนักเตะตัวหลักในตอนนี้ ช่วยทีมเซฟค่าเหนื่อยได้มาก ถ้าหากอนาคตโชว์ฟอร์มได้ดีผลงานเข้าตา ค่อยมาอัพค่าเหนื่อยกันอีกที 5. ตลาดนักเตะในอนาคต อย่างที่ทราบกันดีว่า 2-3 ปีที่ผ่านมา ตลาดนักเตะมีการเติบโตสูงมากๆ ค่าตัวนักเตะก็สูงตามกันไปด้วย จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้ถ้าค่าตัวระดับ 40-50 ล้านปอนด์ถือเป็นเรื่องปกติมาก แทบจะเป็นราคามาตรฐานเลยก็ว่าได้ ส่วนดาวดังค่าตัวระดับ 100 ล้านปอนด์ก็มีให้เห็นบ่อยมากขึ้น ในรายของฮอยลุนด์ยังสามารถใช้งานได้อีกเกือบ 10 ปี อนาคตจะดังหรือดับก็ไม่มีใครรู้ แต่ด้วยเหตุที่ตลาดนักเตะเติบโตทุกวัน ไม่แน่ว่าอีก 3-5 ปีข้างหน้า ราคานี้อาจถูกเกินไป เพราะมีโอกาสที่ลาสมุส ฮอยลุนด์จะพัฒนาฝีเท้า จนมีมูลค่าอยู่ในระดับ 100 ล้านปอนด์ก็เป็นได้